สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ ช่อง Upgrade Auto and Tech by Engineer ครับ เฟซก็ชื่อเดียวกันครับ อย่าลืม sub นะครับ จะได้หากันเจอนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ อ่า <laughs> ไม่ไม่ใช่คลิปสุดท้ายของช่องครับ คลิปสุดท้ายของอะไร เดี๋ยวไปดูกัน อ่า เป็นเรื่องดิสเบรกก็คือ อ่า ผมอยากก็อยากให้ให้มันสุดกันไปเลยครับ จะได้จบกันไปครับ อ่า ก็ต่อจาก อี พี ที่แล้ว อี พี หกสิบ ครับ อ่า คือ อ่า เห็นไอ้ section นี้ไหมครับ อ่า แล้วก็ตัวดิสเบรกก็อยู่ด้านนอก ผ้าเบรก อันนี้ลูกสูบ เสื้อมันก็อยู่ด้านในที่ดันมาตามนี้เลย ในล้อเราก็จะทำงานแบบนี้เลย แต่ตอนนี้ร้อนมาก ผมขออนุญาต อ่า อ่า เอาไงเดีย ขอ ขอไปนั่งได้ไหมครับ ค่อยๆไปแล้วกันคลิปนี้ครับ อ่า ทำไมแสงมันน้อยลงอะ โอ้ โอเคครับ คือจาก อี พี ที่หกสิบ ผมบอกว่า อ่า ลูกสูบนี่ครับ pressure เข้ามา แล้วก็ดัน อ่า ผมไม่ได้วาดในลูกศรนี้ว่าข้างในเนี้ยเขาก็มี high pressure ที่เป็นไฮดรอลิกครับ แล้วก็ อ่า ดัน ดันตัวลูกสูบด้วย ประคองตัวลูกสูบ มันทั้งสองข้าง ผมขี้เกียจวาด แล้วก็ไม่ให้มันสัมผัสนะครับ โอเคไหมครับ อ่า อันนี้แหละ มันจะไม่มีวัน อ่า อ่า ลูกสูบเนี้ยจะไม่สัมผัสโดนตัวนี้ อ่า ทีนี้ในโลกเราก่อน เขาบอกว่ามีแอปเปิลอยู่ สามลูก ผมเจอแอปเปิลลูกที่สี่ครับ อ่า ก็เลยเดี๋ยวจะมา ก็เดี๋ยวจะมาถามแบบคิดแบบญี่ปุ่นอีกกันให้สนุกกันนะครับ มีคำถามด้วย จะได้สนุกกันไป อ่า แอปเปิลลูกแรกรู้ไหมครับ ในโลกนี้ คือแอปเปิลของนิวตันครับ ที่มันตกลงมาแล้วเกิดแรงโน้มถ่วง ผมก็ยังคิดอยู่เลยว่ามันถ้ามันคิดออกอ่ะ มันคงไม่ตกใส่พื้นหรอกมั้ง เอาคงตกใส่หัวมัน <laughs> ล้อเล่นนะครับ ลูกที่สอง เป็นของอลันนะครับ เป็นคนชาวอังกฤษ เป็นคนที่น่าสงสารมาก จริงๆอลันเนี่ยเป็นคนที่คิด เครื่องคอมพิวเตอร์เป็นคนแรกของโลกครับ คือเขาต้องการคิดเครื่องที่มันไปเหมือนแปลงรหัส โอ้คลิปนี้ออกไปแนวประวัติศาสตร์ละ คือ อ่า เขาต้องการแปลงรหัสของพวก ทางเยอรมันนะครับ ว่าเขาส่งข้อมูลอะไรกัน ก็เลยได้รู้ข่าวเรื่องของ อ่า ตรงช่วงนั้นไปครับ แต่อลันน่ะ คือเหมือนกับว่าทุกอย่างมันเป็นความลับอะครับ คนอังกฤษนี่ผมก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันก็ทำไมถึงไม่ให้เขามีชื่อเสียงอลันถูก เหมือนถูก poison ถูกวางยาตายนะครับเขาบอกว่าที่ข้างเตียงนอนของอลันนะครับผมก็ไม่เคยเห็นไม่เคยไปที่เกิดเหตุนะครับเขาเล่ากันมาเขียนกันมาอย่างนี้ในประวัติศาสตร์ว่าเจอแอปเปิลหนึ่งลูกที่ตกข้างเตียงของอลันครับแล้วก็มีรอยกัดหนึ่งคำครับแล้วก็เขาพิสูจน์แล้วว่าอันนี้ก็จากคำที่เขาเขียนกันนั่นแหละครับว่ามีไซยาไนด์อยู่อะไรเงี้ย ส่วนลูกที่สามก็เป็นของ แอปเปิลที่เราใช้กันทุกวันนี้ครับ สังเกตว่าลูกแอปเปิลจะมีรอยกัดด้วยนะครับเนี่ย มีคนก็บอกว่าเขาระลึกถึงอลันทีนี้ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องไปปลุกสตีฟจ็อบส์ขึ้นมาจากหลุมมาถามดูว่าจริงไม่จริง <laughs> อ่ะเรามาดูกันเลยลูกที่สี่ผมเจออะไรเข้าครับอ่ะอันนี้เห็นลูกสูบอันนี้คือคู่หลังเล็กนี่คือคู่หน้าครับ เนี่ยคู่หลังอ่ามันอยู่ท่าไหนให้ให้มันตรงรูปนะอันนี้อยู่อยู่ด้านด้านนอกอ่า เนี่ยคู่หลังปรากฏว่า แสงไม่มีเลย ซูมแสงนะ คู่หลังไม่มีไม่มีการสัมผัสใดๆตามที่ผมพูดเลยนะครับ ปั๊บไปผ่าน แอปเปิลลูกที่สี่ของเราอ่า ไม่รู้เห็นกันไหม แหมเห็นไหมครับเห็นรอยอะไรไหมครับ มีการสัมผัสเกิดขึ้นครับ อ่า เวลาที่เราใส่สุดนะครับเห็นเห็นเส้นตรงนี้ด้วยไหมเห็นเห็นเส้นไหม คือมันบ่งบอก มันพูฟได้ครับมันมีหลักฐานหมอพรทิพย์ไหมเนี่ย สืบจากศพ อ่ามันจะมีเส้นอยู่ตรงนี้ประมาณ สี่มิลได้มั้งครับคือมันเป็นระยะที่เราใส่สุด แล้วก็เวลาที่ลูกสูบมันดันออกไปผ้าเบรกสึกไปแล้วถ้าทำงานนะครับอ่าตรงเนี้ยมันก็จะกินประมาณแปดมิล แล้วก็มันก็จะมีเหล็กเตือนครับผ้าเบรกเราหนาสิบมิลครับถ้าเราฝืนใช้ต่อมันก็จะอาจจะมาถึงไอ้ตรงร่องที่ขีดสังเกตว่าร่องเนี้ยอ่า แสงหายแล้ว เท่าเกือบจะเท่ากันเลยนะครับ อ่าโอเค เนี่ยแล้วก็ แอปเปิลลูกที่สี่เรายังลึกลับกว่านั้น เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับสังเกตว่าเขามีแค่ด้านนี้นะครับ แต่ด้านนี้เสือกไม่มี เดี๋ยวผมผมจกตาเล่นกลเนี่ย ซูมซูมแสงด้านนี้มีนะครับ ด้านนี้ไม่มี อ่ะ เรามาคิดแบบญี่ปุ่นกัน จากคลิปที่แล้วผมบอกลูกสูบไม่มีวันสัมผัส เกิดอะไรขึ้นครับ ติ๊กตอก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  นั่งดีกว่าเมื่อยละ โทษนะครับแดดเข้าหน้าร้อน ย้ายฝั่ง สนุก สนุกเลยคลิปนี้ อ่า ลูกสูบครับ จะไม่มีวันสัมผัส วายที่หนึ่งครับ ทำไมลูกสูบถึงไปสัมผัสถูกเสื้อสูบ อ่า จังหวะที่เราเหยียบเบรกมี pressure มีแรงไฮดรอลิกครับ ไม่สัมผัสแน่นอน มันสัมผัสตอนที่เราปล่อยเบรกครับ ลูกสูบเคลื่อนที่กลับปุ๊บเนี่ยแรงไฮดรอลิกไม่มีเกิดการ อ่า เบียดขึ้นมาครับ วายที่สองอ่า เราเจอ วายที่หนึ่งแล้วครับว่าทำไมมันถึงสัมผัส อ่า แล้วลักษณะการสัมผัสเนี่ยครับทำไมมันถึงสัมผัสข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งไม่สัมผัสครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก หมดเวลาครับ เพราะลูกสูบเห็นไหมครับ มันจะตั้งหน้าหน้ามันจะแบบตั้งฉากอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ แสดงว่าลูกสูบลูกนี้เกิดการเอียงลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่า ไอตัวนี้ก็เลยขูดข้างบนใช่ไหมครับ อ่า สนุกไหมครับ วายที่สาม ตอบกันได้ไหมครับ ตอบกันทันไหม <laughs> หรือผมไปเร็วไป ทำไมลูกสูบเกิดการเอียงในลักษณะแบบนี้ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอก <laughs> จริงๆผมก็ถ่ายแล้วเรื่องของการทำความสะอาด การทาจาระบีครับ จำได้ไหมครับว่า อ่า เราจะมีแผ่นเหล็กอยู่สองแผ่น ที่ผมบอกว่าแผ่นเนี้ย อ่า ห้ามทาจาระบีเลย เพราะเวลามันเกิดขี้ดินขึ้น มันก็เลยทำให้ไอ้ขี้ดินเนี่ย อ่า ทำให้ผิวของตัวเนี้ยเอียงได้ ส่วนอันที่สอง ถ้าโรงงานอ่ะ ในการทาครั้งแรกครับ เขาจะเหมือนทาเป็น surface ที่สม่ำเสมอ แล้วยังไม่มีขี้ดินผสม ทั้ง ทั้งด้านตรงกลางร่องเนี่ยครับ กับด้านในที่สัมผัส อ่า กับเหล็กด้านหลังของดิสเบรกครับ แต่พอเราเอาไปใช้งานไปครับ อาจจะผ่านการเวลาไปเป็น สิบ ปี ห้า ปีเนี่ย มันเกิดขี้ดินขึ้น ผมก็เลยจะบอกว่าตรงเนี้ยก่อนที่เราจะทาจาระบี ผมบอกไปแล้วว่าให้ทาจาระบีได้ เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้แผ่นเหล็กตรงนี้มันคลอน แต่ให้เราเช็ดทำความสะอาดขี้ดินเก่าทิ้งให้เกลี้ยงก่อนนะครับ เนี่ย แล้วเราถึงทาจาระบีให้มันติดกัน เพื่อให้มันกลับมาเป็น เป็น เป็น surface ที่ ที่ตั้งฉากแบบนี้ครับ อ่า เหตุการณ์นี้จะได้หายไปนะครับ อ่า โอเคครับ สนุกไหมครับฮานุชิเดสกะ อ่ะ เสริมนิดนึง พอดีมีพี่ มีพี่ก็ถามมาครับ ในคอมเมนต์ พี่ก็ถามว่า อ่า ผมก็เลยสัญญากับพี่เขา แต่ว่า อ่า ตอนแรกบอกว่าจะลงใน อี พี หกสิบ แต่ว่าไปดูแล้ว อี พี หกสิบ คือมันก็อาจจะยังไม่เคลียร์ แล้วก็มาเจอ Apple ลูกที่สี่เข้า ก็เลยมาอธิบาย เดี๋ยว เดี๋ยวไปพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มครับ ว่าพี่ดู อี พี หกสิบเอ็ด ด้วยนะครับ อ่า พี่ก็ถามผมว่าถ้าไปซื้อไอ้ผมก็ไม่แน่ใจว่าพี่ก็จะซื้อชุดไหนก็น่าจะทั้งก้อนนี่แหละครับ ถ้าไปซื้ออะไหล่เซียงกงมือสองใช้ได้ไหม ผมก็เลยตอบว่าอ่าผมคิดว่าใช้ได้แค่เสื้อมันเท่านั้นนะครับ อ่าส่วนลูกสูบเนี่ย อ่าคงใช้ไม่ได้ครับ ยางก็คงใช้ไม่ได้แน่นอน ทีนี้แต่เสื้อเนี่ยไม่รู้ว่าเขายอมให้เราแกะไหม ก็เราเราก็ต้องขอเขาแกะดูอะครับ คือว่า จะบอกว่า ถ้ามันจะใช้ได้คือมันจะต้องไม่เป็นสนิมในร่องตรงนี้นะครับร่องของยางนี้ คือร่องของยางเนี่ยเราขัดได้ยากมาก ถ้าเกิดมันเป็นสนิมปูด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 เวลาเราใส่ยางครับ ยางมันจะมีเอฟเฟกต์ทำให้ไม่ไม่ได้เป็นวงกลมเรียบเป็นโดนัทอย่างเงี้ยครับ มันจะอาจจะมีรอยปูดรอยอะไร แล้วทำให้เกิดรอยรั่วตรงบริเวณนี้ได้ครับตรงในร่องนี้แหละสำคัญมากครับ อ่ากับบริเวณผิวตรงเนี้ยที่เมื่อกี้เพิ่งถ่ายกันไปเนี่ยอ่าที่เกิดรอย ขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นแถวๆเนี้ยครับ อ่าก็ สังเกตว่าถ้ามีสนิมที่เป็นก้อนเลยแล้วเหมือน เราดูอาการแล้ว เราพยายามขัดแล้วอะไรเงี้ยหมายถึงเป็นก้อนนะครับ ถ้าเป็นตามดก็ยังไม่เป็นไรนะครับอ่าถ้าเป็นก้อนขึ้นมาแล้วนูนเนี่ยมันก็จะมาเบียดเบียดตามแบบเนี้ยแล้วเราดูประเมินแล้วว่าเราขัดยังไงมันก็ไม่เรียบอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็คิดว่าไม่ควรซื้อมาใช้นะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ทำการบ้านจบแล้ว ไปแล้วครับ อย่าลืมซับนะครับสำหรับลูกสูบดิสเบรกใครที่เจอรอยแบบเมื่อกี้นะครับ ก็ให้รีบทำการแก้ไขโดยด่วนนะครับ ต่อให้เปลี่ยนลูกสูบใหม่ อ่า เพราะว่าเดี๋ยวก็จะรั่วอีกครับ อ่ะเสริมรอบสองนะครับ เสริมไม่จบสักทีนึงอยากให้เคลียร์ๆจะได้จบๆครับ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวผมปรับแสงขึ้นนิดนึงนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆ อ่า โอเค มันเอียงท่านี้ครับ ถามว่าเอียงแล้วทำไมมันถึงรั่ว มันเกิดเอียงขึ้นวะ What is that on earth มันเกิดอะไรขึ้นบนโลกใบนี้ครับ ครับ ผมก็เลยวาดรูปนี้มาให้เพิ่มรูปหนึ่ง จะได้ดูกันง่าย ๆ ครับ อ่า อัน อันเนี้ย ก็คือลูกสูบเหมือนรูปร่างเลย ครับ แต่วาดให้มันเอียงเลย แล้วก็อันนี้สีน้ำเงินก็คือยาง ยาง ก็ยางครับ อ่า ทีนี้เรามาดูว่าอันนี้คือถ้าเป็น OK condition เนี่ย ผมเรียกว่าเป็น อ่า touching surface แล้วกันนะครับ เพราะมันเป็น surface ใช่ไหมครับ อ่า ทั้งบนทั้งล่างเลย อ่า เพราะอันนี้มัน มัน มันตั้งฉาก เก้าสิบ เลยใช่ไหมครับ อ่า มันก็จะกัน pressure ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่เขาออกแบบ ถูกไหมครับ อ่า ทีนี้เรามาดูรูปบนกัน อ่า เอามาใกล้ๆก็ได้อ่ะ ส่วนอันบนเนี่ย อ่า พอลูกสูบเราเอียงมันเกิดอะไรขึ้น สังเกตดูนะครับ มันจะกลายเป็นผมเรียกว่า point touching ก็แล้วกันครับ อ่า มันจะเกิด point touching แบบนี้เกิดขึ้น เนี่ย pressure ในไฮดรอลิกเราเนี่ยก็จะรั่วออก แต่ในความเป็นจริงแล้วน่ะ มันอาจจะไม่ถึงขั้น point ขนาดนี้ มันก็ยางมันก็อาจจะเบี้ยวเป็น surface ได้ได้ นิดหน่อยอะไรเงี้ย การกันของ pressure เนี่ยก็อาจจะกันได้ไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ไม่รู้แหละ ก็แล้วแต่ อาจจะ กันลดไปเหลือเท่าไหร่เดากันเอาเองครับ อาจจะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นะโอเคนะครับ ทีนี้ ถามว่าผมมั่วไหม เดี๋ยวผมพูดไปดูนะครับ นะอันนี้ก็ผมยังไม่ได้ใส่ละ ผมถอดไว้แล้วก็ยังไม่ได้ทำความสะอาด อ่า แป๊บนะครับ เนี่ย ไอ้ดิสเบรกมันอยู่ในมือผมผ้าดิสเนี่ย อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดู อ่า ผมต้องใช้ เครื่องมือพิเศษ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมต้องใช้โต๊ะระดับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับ เราถึงโต๊ะระดับแล้วครับ ไปดูเลย แงวจริงๆมันก็คือโต๊ะกินข้าวผมนะครับ แต่วันนี้ให้มันเป็นโต๊ะระดับนะครับ <laughs> แล้วเราก็มีอุปกรณ์ อ่า ก็ใกล้เคียง เห็นไหมครับ ตัวที่วัดองศาของผมเป็นดิจิตอล อ่า ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เห็นไหม ศูนย์องศาครับ อ่า จุดศูนย์ห้านิดหน่อยครับ อันนี้คือผ้าเบรกฝั่ง ด้าน ซ้ายรถ อ่า อันนี้คือฝั่งขวารถครับ อันนี้คือฝั่งที่ คือมันก็เป็นทั้งสอง ทั้งสอง ทั้งสองด้านเลยอะครับ ทั้งด้าน fix แล้วก็ด้านที่สัมผัสกับลูกสูบนะครับ ก็ต้องแก้ไขทั้งคู่ อ้าว ดับเฉยเลย เอ้ย อ่า เดี๋ยวเราค่อยๆไปนะครับ ทีนี้เรามาดูอันนี้กันก่อน ดูความ สกปรกของมันกัน เดี๋ยวผมเปิดดู อื้อหือ คือ surface ข้างบนเนี่ย ผมทำความสะอาดไปแล้ว แต่ตรงข้างในเนี่ยผมยังไม่ทำ ผมอยากจะถ่ายให้ดู เนี่ย แล้วก็ โอ้ แผ่นนี้เห็นอะไรไหมครับ เออ มันงองออย่างเงี้ย เดี๋ยวเปิดแสงเห็นไหมเนี่ยครับ มันงองอเนี่ย ทั้งบนทั้งล่างเลยครับ เห็นไหม ไม่รู้คน เก่าเขาโกรธอะไรมันนะครับ ไปทำให้มันงอขนาดนี้ครับ น่าสงสารมัน <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะพูดกันละ อ่ะ ผมพยายาม พยายาม พยายามใส่ พยายามกดนะ ผมจะทำการวัดแล้วนะครับ ปุ๊บ อ่า ดูนะครับ อ่า ตรงกลางก่อนแล้วกัน ถอยไปหน่อย อ่า ศูนย์จุดสามห้า ครับ ใช่ไหม ศูนย์จุดสองห้า สามห้า อ่า ไม่เปลี่ยน สองที เห็นไหมครับ ฝั่งเนี้ย เนี่ย ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้าห้า อ่ะ อีกทีหนึ่งอ่ะ ศูนย์จุดห้า เห็นไหมครับ อ่ะ มาฝั่งเนี้ย ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ห้า เห็นไหมครับ เอียงชัดเจนเลยครับ ก็ sample แล้วกัน ที่เหลือก็ไปวัดกันดู ทำความสะอาด ส่วนแผ่นนี้คงไม่ต้องวัดแล้วนะครับ เอียงซะขนาดนี้ครับ กระเดกขึ้นมาขนาดนี้ ก็อย่างเงี้ย ไปหาซื้อแผ่นใหม่มาเปลี่ยนเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ Behind the scene ครับ ก็กำลังใส่ ก็เราก็ทำความสะอาด อ่า ทั้งผ้าเบรกทั้งสี่ตัว อ่า อ่า จะบอกว่า อ่า หนึ่ง หนึ่งตัวก็จะมีสองแผ่น มีแผ่นสีดำกับแผ่นสีเงิน อันนี้ผมใส่เสร็จแล้วครับ อ่า แล้วก็แผ่น แผ่นที่มันเป็นร่องๆเนี่ย มันต้องอยู่ข้างใต้นะ เขาใส่ผิดเนี่ย เขามาใส่ไว้ข้างบนนะครับ ครับ แล้วก็จะบอกอะไรอีกอะ อ่า ไม่รู้ช่างเก่าเขาเป็นอะไรเนี่ย คือ แล้วก็แผ่นมันจะเป็นคู่ คือคู่ คู่ คู่ของ curve ก็คือคู่ คู่ของ curve เห็นแผ่นดำไหมครับ แผ่นดำก็จะเป็น curve อ่า คู่ของเส้นตรงก็เส้นตรงครับ เพราะว่าเขาจะใส่ ใส่กันไม่ได้ เขาจะติด ติดตัวล็อกเลย สมมติเราเอาแผ่นนี้มาเนี่ย อ่า มันก็จะติดไอ้หมุดที่มันย้ำตรงนี้ มันใส่ไม่ได้นะ อ่า แล้วก็สิ่งที่เจอ รู้เขาเป็นอะไรเนี่ย นะ เขาทำหายไปแผ่นหนึ่งด้วย อ่า มั่วมากเลย อ่ะ เดี๋ยวผมใส่ให้เสร็จแล้วก็ไปประกอบกลับดีกว่า พอแล้ว อ่ะ ลืมบอกเวลาทา อันนี้ผมทาเสร็จแล้วใส่เข้าไป ก็ อ่า เนี่ย ทาแค่ด้านเดียวพอ ทาให้บางๆ ให้มันสม่ำเสมอแบบหมดเลยนะครับ อืม บางๆเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราก็แปะเข้าไป ล็อกเข้าไปแบบนี้ อ่า ไม่ ไม่ต้องทาด้านบนนี้ด้วยนะ ทา เพราะเราถ้าเราทาเยอะเนี่ย มันก็จะกลายเป็น เอ่อ มันก็จะกลายเป็นขี้ดินต่อในอนาคตนะ โอ้ วีล็อกอีกละมือเดียว ใครช่วยใส่หน่อยได้ไหม อืม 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 อ่ะ ล็อกละ ครับ โอเค แล้วก็ลืมบอกจระบีมันจะเป็นจระบีแบบสีดำ เคยเห็นกันไหม แหม นานๆจะได้เห็นสักทีจระบีสีดำ อ่ะ จำไว้เลยว่าแผ่นสีดำอ่ะจะต้องอยู่ข้างล่างนะครับ แผ่นสีเงินจะต้องอยู่ข้างบน เพราะว่าแผ่นสีเงินเห็นไหมครับ อ่า มันเป็นแผ่นที่ทำมาไว้ อ่าเพื่อสัมผัสลูกสูบก็มันก็คือจะไม่ติดขัดอ่ะมันมีความมันเห็นไหม อ่าแล้วเขาลูกสูบดิสเบรกเขาก็จะคืนตัว เนี่ยเขาใส่ผิดเขาเอาแผ่นสีไอ้แผ่นแผ่นอย่างเงี้ยคือแผ่นสีดำนะครับเขาเอาแผ่นสีดำขึ้นมาข้างบน ซึ่งแผ่นสีดำน่ะมันไม่ได้มีความมันความลื่นมันเป็นเหมือนแผ่นไม่ได้ลื่นขนาดอย่างเงี้ย อืม เนี่ยมันมีความมันมากอย่าใส่ผิดกันนะครับมันมีแผ่นนี้อยู่เนี่ย ตกม้าตายกันตลอดเลย เห็นอะไรไหมครับ อ่าเนี่ย อีกตัวหนึ่งอ่ะเนี่ย เดี๋ยวผมซูมเข้าไปเนี่ย ก็ให้ทำความสะอาด ครับนะให้ให้เกลี้ยงเลยนะอ่าครับก็ไม่ได้มีอะไรก็ใช้ไอ้น้ำมันสนนี่แหละ นะ ก็ จัดการ นะครับเนี่ยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวผ้าเบรกตอนนี้มันเข้าไปตรงร่องเนี่ยเนี่ยบอกแล้วโรงงานเขาไม่ได้ให้ให้ทาจาระบีครับ มันก็ได้ไม่ติดขัดนะครับ แล้วก็ ลูกสูบเราก็ ก็ ต้องเคลียร์เช็ดให้สะอาดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเช็ดทำความสะอาดไอ้แผ่นนี้แป๊บก็ผมก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับก็จะบอกว่าให้ทำด้านล่างด้วยนะครับถ้ามีขี้ดินเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความหนาด้านล่างใช่ไหมครับมันก็ดันแผ่นขึ้นมา เดี๋ยวถอยถอยถอย นะไอ้ความช่องว่างเนี่ยมันก็จะแคบลงถูกไหมพอมันแคบลงเสร็จแล้วเป็นยังไง ไอ้เจ้าเนี่ยอ่าเนี่ย มันก็ถูกถูกถูกเบียดด้านบนเนี่ยมันก็ขยับไม่ได้นึกออกยังครับเออมันก็เป็นเนี่ย ดีเทลเนี่ยครับนะเก็บละเอียดให้ดีๆ อ่าครับโอเค แล้วก็ อ่าผมจะบอกว่าไอ้เรื่องเนี้ยวันนี้ได้โชว์ของ คือไม่ไม่ได้ซีเรียสนะครับคือเนี่ยผมก็อ่าจะใช้นี้ก็ได้ มันก็แค่ดูดีมีชาติตระกูลหน่อยแค่นั้นเองเนี่ย แต่ถ้าเรางบประมาณไม่มี budget ไม่มีไม่ได้มีความแตกต่างอะไรก็ก็น้ำมันสนก็ได้ครับนะครับก็เช็ดดิสเบรกครับอย่าให้มีคราบน้ำมันนะครับแล้วก็เตรียมถุงมือคู่ใหม่ให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่เข้าตามร่องสองอันพอดีผมมีมือเดียวทำงานลำบากก็ เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมใส่ก่อน พอใส่ใส่เสร็จปุ๊บประกบแล้วเราก็เอานี่ก็ สวมเข้าเลยแค่นั้นจบขันโบทสองตัว ครับอ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะ โอเคครับอ่าจบจริงแล้วไปแล้ว